นิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันกว้างใหญ่ มีลูกแกะขนปุกปุยตัวน้อยเดินเล่นอย่างเพลิดเพลิน จนมาเจอเข้ากับลำธารแห่งหนึ่ง มันจึงแวะดื่มน้ำด้วยความกระหาย พร้อมกับพูดออกมาว่า วันนี้อากาศดีจังเลย ข้าว่าข้าจะวิ่งเล่นต่ออีกสักหน่อยนึง แล้วกลับบ้านช้าอีกนิดเดียว คุณแม่แกะคงไม่ว่าข้าหรอกเนอะ คิดได้ดังนั้น เจ้าลูกแกะก็วิ่งหัวเราะอย่างร่าเริง แล้วก็ก้มหน้าก้มตากินน้ำต่อไป จะได้มีแรงเล่นอย่างเต็มที่ แต่บังเอิญมีหมาป่าตัวหนึ่งเดินมายังลำธารแห่งเดียวกันพอดี และโชคร้ายที่หมาป่าตัวนั้นเป็นหมาป่าเจ้าเล่ห์ นิสัยไม่ดี แถมยังหิวโซอีกซะด้วย เมื่อมันมองเห็นลูกแกะ ก็คิดจะจับมาเป็นอาหาร พร้อมคิดกลอุบายหลอกล่อในทันที นี่เจ้าแกะน้อย รู้หรือเปล่าว่าเจ้าทำอะไรผิดอยู่ หมาป่าพูดขู่ขึ้นมาเสียงดังลั่น จนลูกแกะตัวสั่นเพราะความหวาดกลัว ข้า ข้าทำผิดอะไรอย่างนั้นเหรอท่านหมาป่า ข้าแค่กินน้ำอยู่ตรงนี้เท่านั้น ลูกแกะเอ่ยถามด้วยความไม่เข้าใจ กินน้ำนั่นแหละคือความผิดของเจ้า เพราะเจ้าทำให้น้ำมันขุ่นข้นไปหมด ข้าดื่มมันไปไม่ได้ เจ้าต้องถูกลงโทษ หมาป่าตอบกลับอย่างหัวเสีย เอ๊ะ แต่ว่าท่านหมาป่า ข้ากินน้ำอยู่ปลายลำธาร ส่วนตัวท่านอยู่ต้นลำธาร กระแสน้ำก็พัดมาทางนี้ ข้าจะทำให้น้ำขุ่นได้อย่างไรเล่า ลูกแกะยังคงเถียงสุดตัว จนหมาป่าเริ่มโมโหยิ่งขึ้นและออกกลอุบายอื่น เจ้าจะไม่รับผิดเรื่องนี้ก็ได้ แต่ข้ารู้นะว่าเมื่อปีก่อนเจ้าได้พูดว่าร้ายข้าลับหลัง ทำให้ข้าเสียชื่อเสียง และสัตว์ตัวอื่นก็พาลเกลียดข้ากันไปหมด เจ้าต้องถูกลงโทษ หมาป่าสร้างเรื่องโกหกคำโตเป็นครั้งที่สอง ทำเอาเจ้าลูกแกะงุนงงเข้าไปอีก แต่ แต่ท่านหมาป่า ตอนนั้นข้ายังไม่เกิดมาบนโลกเลยด้วยซ้ำ ข้าจะไปพูดว่าร้ายท่านได้อย่างไรกันเล่า ลูกแกะตอบตามความสัตย์จริง งั้นก็ต้องเป็นพี่น้องของเจ้าสักคนนึงนั่นแหละ มา มาให้ข้ากินเป็นการลงโทษซะดีๆ หมาป่าเริ่มทนไม่ไหว ทำไมเจ้าลูกแกะตัวนี้ถึงได้ดื้อดึงเถียงคำไม่ตกฟากแบบนี้ แต่แต่ว่าท่านหมาป่า ข้าสาบานนะว่าข้าเป็นลูกคนเดียวไม่มีพี่น้อง ลูกแกะตอบเสียงอ่อย โอ้ย ไม่งั้นก็คงเป็นพ่อแม่ของเจ้านั่นแหละ ที่พูดไม่ดีถึงข้า ยังไงข้าก็ต้องกินเจ้าเป็นการลงโทษ หมาป่าตอบอย่างเกรี้ยวกราด แล้วค่อยๆเดินเข้าไปหาลูกแกะตัวน้อย แต่แต่ว่าท่านหมาป่า คราวนี้หมาป่าไม่รอให้พูดจนจบประโยคอีกแล้ว ทันทีที่ลูกแกะเอ่ยปาก เจ้าหมาป่าอันธพาลก็กระโจนจับเหยื่อที่น่าสงสารกินเป็นอาหารในทันที โดยที่ลูกแกะนั้นไม่มีโอกาสจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง และไม่มีโอกาสกลับไปสู่อ้อมกอดของคุณแม่แกะอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพูดคุยต่อรองกับคนพาล คนขี้โกง คนเจ้าเล่ห์ เป็นเรื่องที่ไม่ควรเสียเวลาด้วยอย่างยิ่ง เนื่องจากคนประเภทนี้จะไม่มีความเมตตา ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น และจ้องจะกดขี่ข่มเหงทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ถ้าเด็กๆรู้ว่ามีคนรอบข้างนิสัยแบบนี้ ก็ควรหลีกเลี่ยง ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย เพราะถึงแม้ว่าเราจะไม่ทำความผิดอะไร เขาก็จะหาข้ออ้างมาทำลายเราได้อยู่ดี ที่สำคัญเด็กๆ ไม่ควรไปไหนมาไหนคนเดียว โดยไม่ได้รับอนุญาตโดยเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นอาจจะเจออันตรายเหมือนเจ้าลูกแกะในนิทานเรื่องนี้ก็เป็นได้